โชคลาภการเงินการงาน ความรัก วันนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ อ่ะ ทุกอย่างยังถือว่าทรงตัวนะคะ ถึงจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แต่ก็ยังถือว่าคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มร้อย หรือว่ายังไม่ใช่นะคะ คุณต้องการให้มันดีกว่านี้ คุณยังวางแผนการงานที่จะเติบโตไปในอนาคตข้างหน้า มีโอกาสที่จะทำอะไรเพิ่มเติม ทำอะไรใหม่ๆ ที่ท้าทาย ถ้ามีโอกาสคุณก็จะคว้ามันไว้แน่นอน สำหรับยอดค้ายอดขายวันนี้ทรงตัว การเงินนะคะ ถึงจะได้เยอะนะคะ แต่ก็จะหมดไปกับการ ทรัพย์สินนะคะ อาจจะซื้อของใหญ่นะคะ อย่างเช่นบ้านที่ดินนะคะ หรือทรัพย์สินอุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านทำให้การเงินของคุณทรงตัวนะคะ แต่ก็ยังถือว่าไม่เดือดร้อนนะคะ ถือว่าการเงินมั่นคงหาได้เก่ง แต่ก็ซื้อทรัพย์สินหมดไปกับ บ้านการตกแต่งบ้านนะคะ ถือว่าการเงินช่วงนี้ เสมอตัว ความรักก็ยังมีเรื่องน้อยอกน้อยใจกันอยู่นะคะ ถึงจะเป็นครอบครัวที่มั่นคงแล้ว แต่ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้กับชีวิตรักของคุณ คุณรู้สึกอย่างนั้นนะคะ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ เปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอนะคะ ถึงคุณจะเคยนะคะ มีปัญหานะคะ แต่คุณก็พร้อมที่จะใช้สติแก้ไขในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดแน่นอนค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอนะคะ คุณก็ รู้สึกว่าไม่ได้ปิดประตูหัวใจซะทีเดียว แต่ช่วงนี้ความรักของคนโสดก็ยัง ไม่เป็นที่ ประทับใจนักนะคะ ก็อาจจะเจอแต่รักที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ คนคุยก็อาจจะยังไม่ได้สถานะหรือคบกันแบบยังไม่เปิดเผย แต่สำหรับคนมีคู่ก็มีเรื่องน้อยใจกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา แต่ความรักก็ถือว่ามั่นคง โชคลาภนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผู้หญิงสวยผู้หญิงอวบหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสื่อนำโชค ไม่เด่นนะคะ วัน วันนี้นะคะ โชคลาภหนึ่ง สี่ เจ็ด สาม แล้วก็สอง สีเสริมดวงนะคะ สีแดง สีขาว สีชมพู ทำบุญเสริมดวงนะคะ ทำบุญกับแม่ของเราหรือ ปฏิบัติธรรมค่ะ ทำบุญด้วยผ้าขาว ทำบุญกับสถานปฏิบัติธรรมนะคะ หรือทำบุญกับแม่ของเราก็ได้ค่ะ อ่ะ วันนี้สุขภาพระวังความเครียด นะคะ วิงเวียนศีรษะ นะคะ หัวเข่า มดลูก ระบบสืบพันธุ์ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็อาจจะเกี่ยวกับพวกต่อมลูกหมากนะคะ หัวเข่าความเครียดความดันระบบเลือดในร่างกาย การทรงตัววิงเวียนศีรษะเครียดนะคะ ความเครียดทำให้ อ่าร่างกายก็อาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้ก็ถือว่ายังอยู่กับมันได้นะคะ ทำงานได้ แต่ก็อาจจะมี ให้หงุดหงิดใจนะ ปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ โอเค วันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีวันหนึ่งของคนวันอาทิตย์เช่นกัน มีดวงคนอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ถ้าคุณดีลงานกับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือดีลงานกับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงวันนี้ถือว่าดีค่ะ โชคดีจ้ะ